สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตใหม่ของเกม Garena Free Fire กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างครับทุกคนไปรับชมกันเลยครับ ทุกคนเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับกำลังเล่นเกมอยู่ มีคนทักมา หรือมีการแจ้งเตือนอะไรที่น่ารำคาญและก็หงุดหงิดมากๆเลย แบบนี้เนี่ยทำยังไงดีครับ วันนี้ครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆ จะมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า NoxCleaner ไปดูกันดีกว่าครับว่า NoxCleaner เนี่ยมันมีการทำงานยังไงครับ การปิดการแจ้งเตือนนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปิดการแจ้งเตือนได้ทุกอย่างเลยนะครับผมนะว่าจะให้แอปพลิเคชันอะไรเนี่ยแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ให้แอปพลิเคชันอะไรที่ไม่แจ้งเตือนนะครับ เราสามารถกดปิดได้ที่หน้าการจัดการของแจ้งเตือนได้เลยนะครับนะ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะกดเปิดไปนะครับนะตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ปิดไปเปิดไปอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะให้แอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันแจ้งเตือนแล้วก็แอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ สามารถล้างแอปพลิเคชัน หรือว่าล้างไฟล์ข้อมูลที่เป็นขยะได้นั่นเองนะครับนะเพียงแค่เรากดเคลียร์ตรงด้านหน้าเลยนะครับ จิ้มไปครั้งหนึ่งครับ และจากนั้นก็กดทำการลบข้อมูลขยะได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอน แล้วก็ไม่ lag ไม่หน่วงไม่ค้างด้วยนะครับสำหรับสาย GAMER ถูกใจแน่นอนครับ ลดความร้อนของ CPU นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราเล่นเกมแล้วโทรศัพท์มันร้อนครับ อุณหภูมิมันขึ้นสูงเกินไป ไอตัวฟังก์ชันตัวนี้จะสามารถลดอุณหภูมิความร้อนของ CPU ของเราได้ ให้หายสนิทในพริบตาเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับที่ Google Play นะครับ หรือกดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ โหลดกันมาใช้เยอะๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน NoxCleaner ฝากไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ผู้รอดชีวิตคนใหม่ K ทักษะศิลปะแห่งอัจฉริยะ skill ติดตัวเพิ่ม EP สูงสุด skill กดใช้งาน จะมี 2 skill ด้วยกัน โอ้ เข้าใจยากว่ะ กดเข้าไปดูก่อนแล้วกัน อ่ะ มันก็จะมาในรูปแบบของตู้สุ่ม lucky นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตู้ Lucky Royale นะครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ง่ายๆ ใครที่มีตังก็มาสุ่มได้ ส่วนใครที่ไม่มีตังก็แนะนำว่าไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ <laughs> รอเติมซื้อตัวละครจริง ๆ ดีกว่านะครับ ซึ่งคาดว่าตัวละครจริง ๆ เนี่ยน่าจะมานะครับ หลังจากอีเวนต์นี้หมดนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะ ก็เก็บตังค์ไว้นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง เพราะว่าราคา 399 หรือ 499 นี่แหละนะครับ ก็เก็บตังค์ไว้อาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาสุ่มแบบนี้นะครับ เพราะว่า ดูไปแล้วเนี่ยน่าจะออกยากนะครับ ก็รอซื้อตัวละครมาเลยดีกว่านะครับราคาก็ประมาณ499กับ399นะครับสำหรับตัวละคร K นะครับกิจกรรมตัวใหม่นะครับโชคดีมีชัยไอเทมแบบแจกใจรับส่วนลด 90% นะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับมีเพชรแล้วก็สามารถซื้อของในร้านค้าได้นะครับตัวนี้ก็มีไอเทมทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเป็นชุดว่ายน้ำนะครับบัตรสุ่มนะครับแฟชั่นต่างๆสุดแรนะครับ กระโปรงกระเป๋าท่าทางนะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะโอเคฝั่งซ้ายมือนะครับผมนะจะเป็นในส่วนของการหมุนหาส่วนลดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถมาซื้อของฝั่งขวามือได้นั่นเองว้าวลด 80% เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับกดซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ20ใบ10ใบนะกด refresh สามารถกดเปลี่ยนได้ฟรี1ครั้ง กดรับส่วนลดก่อน ไปครับไปครับ 50% นะครับรอบนี้นะ โอเคอันนี้เราไม่เอาแล้วกันเนาะเราก็กดเปลี่ยนหน้าไปนะครับอุ้ย50ขั้นนะครับตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ50ขั้นตัวนี้นะโอเคผมขอดูซิว่าผมมีขั้นเท่าไหร่แล้ว ผมมี47ขั้นโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อขั้นก่อนแล้วกันนะครับ ซื้อขั้น50ขั้นนะเพราะว่า50ขั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่เอ่ยขอดูก่อนนะ ขั้นไม่เพียงพอผมลองใส่50นะ ใส่50ขั้นนะครับ มันจะราคาประมาณ 1,500 นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อในร้านค้าเมื่อกี้ มันจะถูกมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันร้านค้าตัวนี้ นี่นะครับ ร้านค้าในขั้นที่เราซื้อแบบไม่มีส่วนลดมันจะ 1,500 โอ้ลดมา 50% นะ ก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับคุ้ม กด refresh ไปนะครับเอากดรับส่วนลดก่อนแล้วกันนะ ปั๊บ 45% นะครับ โอเค ก็กด refresh ไปนะครับ เอ้ยบัตรสุ่มว่ะแจ๋วบัตรสุ่ม EVO นะครับ แค่นี้พอที่เหลือไม่เอาแล้ว <laughs> เรามาหาแค่บัตรสุ่มนะ โอเค กด refresh ไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละรูปแบบและกิจกรรมนะครับนี่บัตรสุ่มมาแล้วคุ้มอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะซื้อได้แค่อันเดียวเท่านั้นแหละ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เรากดหมุนแล้วก็กดเปลี่ยนฟรีไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดวงล้อฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ มีหมดแล้วอ่ะไม่เอาแล้วกัน ตรงนี้ก็ ไม่เอาแล้วกัน บัตรสุ่มบัตรสุ่มกล่องสุ่ม แสดงว่าบัตรสุ่มอันนั้นมันหมดไปแล้วใช่ไหมเอ้ยแล้วเดี๋ยวซื้อบัตรอันนี้ไปก่อน อันนี้คุ้ม ไป โอเค1เพชรนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ1เพชร ชุดมีหมดแล้ว skin ปืนไม่คุ้ม กระเป๋าก็มีแล้วชุดผู้หญิงไม่เล่นกล่องสุ่มไม่เอา อันนี้คุ้มสุดเดี๋ยวมันเปลี่ยนฟรีได้เปลี่ยนฟรีไปก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบัตรเปลี่ยนชื่อไม่เอา บัตรเปลี่ยนชื่อเหรอ ถ้าไม่มีผมคิดว่าผมน่าจะต้องเอาบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วแหละถ้ามันไม่มีบัตรสุ่มนะ ขอหมุนอีกสัก 2-3 ทีแล้วกันเปลี่ยนหน้าไปสัก 2-3 ทีถ้ามันไม่มีก็น่าจะเอาบัตรสุ่มนะ เพราะว่าของทุกอย่างมีหมดแล้วนะครับบัตรสุ่มไม่มีก็จะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อแหละ เนี่ยไม่มีละ ผมก็จะเปลี่ยนจนกว่าผมจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกัน ยังไงมันก็คุ้มอ่ะนี่ไงบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ซื้อมาเลย เรียบร้อยสุดยอดไปเลยคุณได้รับบัตรเปลี่ยนชื่อในราคา1เพชรนะครับ ก็น่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับสำหรับบัตรสุ่มนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับของที่ซื้อไปเนาะ ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะมันลดราคาเยอะมากๆเลยนะครับ 90% ผมก็ไปแล้วเหลือ60กับ70ซึ่ง ไอ้2ตัวนี้ผมใช้ให้สิทธิ์ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อมาเลยแล้วกัน กดฟรีไป refresh 9เพชร บัตรการ์ดเวล4ไม่คุ้มอ่ะการ์ดเวล4ไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่คุ้มน่าจะมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ กับไอ้การ์ดอันนั้นอ่ะการ์ดเวล5เวล6อ่ะการ์ดสีม่วงอ่ะคุ้มนะครับ การ์ดเวล4ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมว่าไอ้กดเปลี่ยนฟรีเนี่ยมันน่าจะ หมดเยอะกว่าที่เราไปหาซื้อบัตรสุ่มนะ <laughs> เอ้าไม่มีเลยเหรอ โหเกินไปละ ไม่อยากซื้อกล่องสุ่ม skin ปืนอะมันไม่คุ้มนะครับ กล่องสุ่มท่าทางเดี๋ยวกดอีก2ครั้งถ้าไม่มาก็ไม่เอาแล้วนะ ต่อให้ลด60เพชรถ้าไม่มามันก็ ไม่เอาแล้วอ่ะ มีแต่บัตรฟ้าว่าบัตรฟ้าไม่คุ้มอ่ะ บัตรฟ้าผมมีเยอะแล้วอ่ะมันแลกเอาก็ได้มันสุ่มเอามันก็ได้อ่ะกิจกรรมมันก็มีอยู่ ไม่เอาละโอเค ช่างแล้วกันนะครับก็เหลือไว้2สิทธิ์แล้วกันนะครับมันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นเนาะใครยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะมีอันนี้นะครับตู้สุ่ม UMP นะครับตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มในไลฟ์สดนะครับใครอยากดูผมไลฟ์สดก็มาดูได้ที่ Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดนะครับไลฟ์สดทุกวันเลยมาดูให้กำลังใจกันได้นะครับ สำหรับ stat นะครับผมนะ skin ปืนตัวนี้ก็จะเป็นอัตราการเจาะเกราะบวก2อัตราการยิง1นะแล้วก็ความเร็ว reload -1นะครับเป็น UMP Tiger King นะครับตัวนี้ก็ใครสุ่มได้ถาวรแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมแล้วก็อัปเดตใหม่ทั้งหมดของเกม Garena Free Fire นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ๆนะก็ช่วงนี้อาจจะยังลงให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เวลามันไม่ค่อยตรงกันนะครับเนื่องจากว่าอีเวนต์เนี่ยมันมาช่วงตี 4นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยรีวิวช้าบ้างอะไรบ้างนี้ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับจะพยายามมาแบบให้มันได้ไวๆแล้วกันนะครับนะวันต่อวันอะไรเงี้ยก็จะลงอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า <laughs> อีเวนต์มันนั่นแหละนะครับเวลาไม่ตรงกันสักอย่างเลยอีเวนต์นะครับเพราะงั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าอีเวนต์ไหนไม่ได้ลงในวันนั้นนะครับขอโทษทีแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปนะครับก็จะลงให้นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม